หลังจากที่โจโฉพ่ายแพ้ในศึกผาแดง แม้จะเสียทหารไปหลายแสนคน แต่เขาก็ไม่เสียขวัญ ตรงกันข้าม กลับยังพูดให้กำลังใจแก่ลูกน้อง โดยการเรียกทหารที่เหลือมารวมพลแล้วพูดว่า ในโลกนี้ไม่มีใครที่ไหนหรอกที่จะรบชนะตลอด คนที่ไม่ถอดใจเท่านั้นถึงจะแข็งแกร่งขึ้น และได้พบกับชัยชนะที่แท้จริง ทหาร 830,000 คนของเราบุกกังตัง แต่เราแพ้ให้กับทัพซุนกวนและเล่าปี่ ทั้งๆที่สองคนนี้มีทหารเพียงแค่ 60,000 มันเป็นไปได้ยังไง ข้าจึงหาเหตุผลมาตลอด ช่วงหลายปีมานี้ พวกเราทำศึกชนะเรื่อยมา ทหารเริ่มลำพอง แม่ทัพเริ่มจะเกียจคร้าน เราจึงพากันดูถูกคู่ต่อสู้ ส่วนตัวข้านั้นมองไม่ออกแม้กระทั่งแผนง่ายๆ ถึงเวลาแล้วที่พวกเราจะต้องลิ้มรสความพ่ายแพ้บ้าง การล้มเหลวนั้นเป็นเรื่องดี สอนให้เรารู้วิธีที่จะประสบความสำเร็จ ความล้มเหลว สอนให้เรารู้ว่าจะเอาชนะยังไง ถ้าคนเราอยากประสบความสำเร็จ เขาต้องรู้ว่าตอนไหนควรเดินหน้าหรือปล่อยวาง การทำสงครามก็เช่นเดียวกัน ถ้าวันนี้เราชนะได้ ก็ต้องยอมรับความพ่ายแพ้ได้ ในสนามรบ ทุกตัวแสดงมีหน้าที่ของตัวเอง บางครั้งแม้จะต้องเจ็บปวดขนาดไหน ก็ต้องอดทนและสร้างกำลังใจใหม่ได้อยู่เสมอ